สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นมีแนวทางตัวเลขเด็ดๆของหลวงพี่ใจดีมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับหลังจากงวดที่แล้วหลวงพี่ใจดีนั้นให้19ซึ่งมันเข้าเต็มๆเลยนะครับไม่มีกลับเลยนะครับถ้าใครพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะหลวงัพี่ค่
กราบนมัสการคร บ
เจริญพรเจริญพร
ะ ค่ะมาตามต่อตัวเลขนั่นละงวดวันหนึ่งหันเขา19ตรงๆเนาะลูก
ครับ
ค่ะ หลวงพี่
ว่าจังไดบัดนี้ต้องการตัวเลขแนวทางอีกบ่
แมนต้องการอีกแล้ว <laughs> ค่ะ
เอา ตัวเลขแนวทางก็สิให้ลักษณะเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิกระชับกระชับให้อยู่
ค่ะ
เอาจดเลยเนาะ
จดเลยค่ะ
ส่วนว่าตัวเลขหกขุนพลก็มาคือเก่า
ค่ะ
เอา ครับเลขตั้งหลัก
เลขตั้ง
เลขขุนพลเขาเอิ้นเลขเทพเจ้านั่นแหละแต่ว่าหลวงพี่ก็ตั้งฉายาให้มันบ่คือหมู่หั่นนะ
จ้า
เอา
เป็นนั่นเป็นเลขขุนพลแม่นบ่คะหลวงพี่
เป็นเลขฝันเลขนิมิตเฮานี่ล่ะมันมาคร่าวๆว่าสินะแต่ว่า
โอ้โอเค จ้า
เนาะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> นอกกันเนาะตัวเนาะ
ก็สิให้ เลขเขาเอิ้นเลขตั้งหลัก
เอาเลขตั้งหลักค่ะ
เลขตั้งหลักเลขตั้งหลัก562
เลขตั้งหลัก
562แมน
562
ไป
ครับ
ค่ะ
197
ต่อกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ
แงนต่อกันไปเลยแถวเดียวนี่นะเลขเขาเอิ้นเลข
197ค่ะ
เอาบัตรที่นี่ ว่านี่หลวงพี่สิจัดให้ เลขเก้าหางคือเก้านี่ละ
จ้า
จังท่อนกันที่หลัง
ค่ะ
เลขเก้าหางหรือเลขเก้าอรหันต์คือเก้านี่ละเฮานี่ละสไตล์นี่บ่ทันเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
เอาหางที่หนึ่ง
ค่ะ
นำทับเนาะ197
197
197ค่ะ
ครับ หางที่สอง497
497ค่ะ
แมนหางที่สาม597
597ค่ะ
เอาบัดนี้ หางที่สี่เนาะ
จ้า
295
295ค่ะ
หางที่ห้า 797
797ค่ะ
แมน หางที่6บอกเฮ้ยวันนี้
แม่นค่ะ
ครับ
หางที่6 9 2 0มาสั่นวันนี้
ครับ
920ค่ะ
จ้า หางที่
7หางที่7ค่ะบัดนี้
หางที่7แล้วบอก
แม่นค่ะที่6หางแล้วเด้
หางที่7
ค่ะ
หางที่7เนาะ
ค่ะ
มันก็สิท่วมกันพอดีแต่779ว่าสั่น
779
อือฮึ
ค่ะ
หางที่8
จ้า
055
055ค่ะ
จ้า หางที่9ประธานพุนมาสเตตฟัดเนาะ567
567ค่ะ
แมน บานี้หลวงพี่ก็สิจับให้ เป็นคู่เนาะ
ค่ะ
เป็นคู่นี่มีเลขอยู่สิจับให้แค่เลขมันมีหลักอยู่3หลัก อยู่นี่เนาะเอา
ค่ะ
ครับ
94
94
94
98
98
91
91
91
9 97
ครับ
97
90
90
วันที่นี่หลัก7จัดให้3คู่มี79
79
72
72
74
74ค่ะ
ครับ
52
52
57
52 57
วันที่นี่เลขเขาเอิ้นเลขคู่เนาะเลขเป่าเนาะ
ค่ะ
เลขเบิ้ลอันเดียวกันเนาะ
จ้า
ครับ
ลูกพี่จัดให้2คู่ จัดให้55กับ77
55แล้วก็77ค่ะ
ครับ
บัดที่นี่
จ้า
<laughs> เลขวงกลมเลขในวงกลม
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอันหลวงพี่กะว่าตะเกามันกะจังได เนาะเลขนิมิตมันสีซอบ เรียงขึ้นเรียงลงสินะแต่ว่าเห็นตัวใดก็สิเว้าตัวนั้นละเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วแต่มันสิขึ้นสิลงเด้อเลขในวงกลม
ค่ะ
3ตัววงกลมให้หางเดียว
ค่ะ
197
197ค่ะ
แล้วไป2ตัว
ค่ะ
2ตัวนี้จะวงให้2หาง
ค่ะ
ครับ
โอ้วงให้2คู่ วงให้97
ค่ะ ค่ะ
ครับ
97แล้วก็วงให้ 77
ค่ะ
ครับ
ซ้ำนี่บันที่นี่ <laughs> ซ้ำนี่มันเป็นเลขนิมิตเลขฝันเนาะ ญาติโยมก็ให้ใส่ พิจารณาดูเอาถ้าบุญวาสนามีก็มันก็คงจะได้
ค่ะ จ้า
ซาใจหลวงพี่ถ้าปฏิบัติได้ ขั้นสูงกว่านี้ก็จะเอาให้เป๊ะๆรวยหมดทั้งประเทศนั่นแหละแต่ที่นี่มันยังขยับขึ้นขยับลงอยู่
ค่ะ
ครับ
คือบุญบารมีเฮาปฏิบัติบ่ทันฮอด
ค่ะ
คือ ขุดน้ำบ่ทันฮอดบ่บ่ทันได้ฮอดบ่อใหญ่มันนะฮอดแต่บ่อเล็กน้อยห่างเทียมก็มีออกห่างเทียมก็มี บ่ออกจังซี่นะมีรถมีเข่า
จ้า
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่น
<chuckles>
เพิ่นก็ว่า <laughs> อดสายเงียนกินข้าตังคิงเนาะกินลิงต่างกระต่ายเพิ่นว่าอดซ้ำซ่า
ค่ะ <chuckles>
เว้านำอันสงฆ์สมมุติ
ค่ะ
ซ้ำซ่าพ่อสงฆ์อริยะเนาะ
จ้า
แต่ว่าคันสงฆ์อริยะเพิ่นบ่สิบ่ให้แนวทางนี่ล่ะเพิ่นสิเอานิพพานอย่างเดียวซั่นเด้
<chuckles> ค่ะ
<laughs> นี่ล่ะมองมันเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เอาให้เจริญ
จ้า
รุ่งเรืองสุขุสุขคน ให้ได้เป็นเศรษฐีเด้อ
ค่ะ
ให้ได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระศาสนาเพิ่นว่าโยมแม่ก็ได้
ครับ
จ้าลุงพี่คะ
<laughs> พี่จำนี่ล่ะ
จ้าเอา
ครับ
อันขอบคุณขอบบุญขอบคุณลุงพี่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เอาให้เจริญเจริญให้ได้ให้
สาธุค่ะ
ครับ
ดีให้ปังปัง
ค่ะสาธุค่ะ